ร่วมด้วยช่วยขายโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced
ร้อน ร้อน
อะไรเนี่ย
หน้าร้อนมาเต็ม
เดี๋ยวจะกระแลออก
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆก็ได้ไม่ต้องยกจักรแลทำอะไรหน้าร้อนเอาไง
ร้อนเหรอคะถ้าเป็นหนูเนี่ยก็กินไอติม
เออ
ให้มันเย็นข้างในไงพี่ไอศครีมเอาให้มันเย็น
เดี๋ยวแนะนำให้มันถูกที่ถูกเวลานิดนึงฉันจะวางทุกอย่างอ่ะเชิญคุณผู้ชมตามสบายอยากดูอะไรก็ดูแล้วก็เดินไปหน้าปากซอยแล้วก็ไปกินไอติมตามอำเภอใจอย่างนี้หรอ
ไม่ต้องทะเลาะกันวิธีกินไอติมที่บ้านแบบว่าหรูหราไฮโซ create สุดๆโดยไม่ต้องออกไปข้างนอก
เออนี่
เรามีแม่ลูกคู่หนึ่งนะคะเขาจะมาแนะนำเราว่าการกินไอติมที่แบบ create สุดๆโดยไม่ต้องออกจากบ้านให้เปลืองเงินนั้นเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ช่วงตักความสุขเติมความอร่อยสนับสนุนโดยไอศครีมวอล
แม่คะ
หืม
หนูอยากเอาไปหาของอร่อยๆกินข้างนอกค่ะ
วันหยุดแบบนี้ออกไปข้างนอกรถติดตายเลยลูกอากาศก็ร้อนนะแล้วเดี๋ยวของนอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถูกนะลูก
ก็หนูอยากกินขนมอร่อยๆนี่คะนะนะ
ของอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
เย้
มาแล้วนี่ค่ะทับทิมกรอบของโปรดลูกแพรวนี่แล้วแม่มีทีเด็ดกว่านั้นนะไอศครีมวอลรสรวมมิตร
โห คุณแม่เอามาทำอะไรคะเนี่ย
อ้าวก็เอามาใส่เลยทับทิมกรอบไงคะรับรองว่าไอศครีมของแม่เนี่ยนะกินกับอะไรก็อร่อย
แล้วตอนเด็กๆคุณแม่ชอบกินไอศครีมไหมคะ
ชอบที่สุดในโลกเลยค่ะไอศครีมรวมมิตรเนี่ยของโปรดอันดับหนึ่งคุณแม่เลยนะคะเห็นไหมคะมีไอศครีมไว้ที่บ้านแบบนี้กล่องนึงกินได้ตั้งหลายคนนี่เรายังมีเหลือเผื่อไว้ให้น้องภูมิอีกด้วยมาชิมกันดีกว่า
อืมอร่อยจริงๆด้วยค่ะคุณแม่
เห็นไหมของเราแบบนี้คุณแม่กินบ้างสิคะ อืม
เพิ่มไอศกรีมวอลอีกหนึ่งลูกอะไรอะไรก็อร่อย
ว้าว
เห็นไหมล่ะพี่
ตอนนี้รู้แล้วรู้แล้ว
วันหลังพี่จัดปาร์ตี้ที่บ้านนะเราก็ทำไอติมกินกันเองนะหืม happy
อืมอืม เออเห็นไหม
บ้านหนูแหม่มเนาะ
เลยอ่ะ บ้านพี่หนูแหม่ม
ตามอำเภอใจเลยคุณผู้ชมค่ะอยากใส่อะไรอยากเอาอู้แต่ละเลิศอืมอืมแล้วของบ้านฉันเยอะด้วย
create ลงไปเลย มา
หมดปัญหาแล้วนะ
หมดแล้วโอ้สบายใจเอ๊ะมันเป็น
อืม
อ่ะ
ปัญหาของฉันเหรอ
ไม่ก็เห็นร้อนก็เห็นพี่ร้อนแล้วพี่จะเดือดไงไม่เพราะช่วงนี้พี่เรียนเยอะน้องเห็นระดับพี่เนี่ยยังต้องเรียนอีกเห
เหรอ อ๋อ
นั่นน่ะสิ
รอคะ
อันนี้คือเจตนา
อ๋อ
ว่า
อ่าวันหนึ่งอ่ะอยากจะเป็นคนที่สอนคนอื่นได้
ไง อืม
แต่ทีเนี้ยเราจะเอาประสบการณ์ที่มีสามสิบห้าปีเนี่ยสอนคนอื่นได้อย่างไร
อ
อ๋อเป็นอย่างนี้ที่
อ่า
ืม
สอนวะ
ก็เลยการที่จะมายืนพูดป้าป้าอะไรเงี้ยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราอายุปูนนี้แล้วเนี่ยหลักการมีไหม ก็เลยไปเรียนเรื่องหลักการ
อ่า ถ้าเรามีบุคลิกที่ดีมีความมั่นใจเวลาจะออกไปไหนเราก็มีความสุขอย่างเวลาไปช้อปปิ้ง
น่ามอง
อย่างวันนี้นะมีตลาดหนึ่งมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะตลาดถนอมมิตรอยู่วัชรพลค่ะ
อืม อืม อืม
จะพาไปดูพี่คนหนึ่งคนนั้นเป็นคนที่บุคลิกดีนะคะ
อืม
หน้าสวยผมสวยแต่งตัวเต็มมาขายของแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชาย
เออ เออ อ่า
อืม
แต่ดูดี
อ่ะเขามีอ่ะเขามีจุดขายไปดูวิธีคิดเขา
ถูก
วันนี้จะพามารู้จักตลาดถนอมมิตรย่านถนนวัชรพลนะครับที่นี่เปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วละครับ สมัยก่อนนี่ก็เป็นแผงเล็กๆ แบกกระดินขายกัน แล้วก็พัฒนามาจนเป็นอาคารใหญ่โต มีร้านนับร้อยร้านให้ได้เลือกช็อปกัน เรียกได้ว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในย่านวัชรพลเลยก็ว่าได้ครับ
อู้เห็นผักเยอะอย่างนี้นะ สามอย่างยี่สิบห้าบาท ถ้าหนึ่งอย่างก็สิบบาทนะ ดูสด
สวยแล้วก็ถูกค่ะ
ดูอ่อน ที่สำคัญสวยแล้วก็ถูกด้วยมีที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
ทำไมแม่ต้องนั่งสูงอย่างนั้นนะคะ
เพราะถ้าบางทีลูกค้ามานี่บางทีทำไม่ทันเรามองเห็นบางทีคนอยู่หน้าร้านเราจะเช็ด
ถ้านั่งอยู่ในที่สูงนั้นจะมองเห็นลูกค้าชัดกว่าเหรอคะ
มองเห็นค่ะมองเห็นไกลค่ะ
ที่นี่มีทั้งผักเมืองหนาวที่ส่งตรงมากันทุกวัน หรือว่าจะเป็นผักเหนาะถิ่นใต้อย่างใบเหลียงก็มีขายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะกินผักสดแบบออร์แกนิก แนะนำให้มาที่ร้านนี้เลยนะครับ มีผักออร์แกนิกในเครือข่ายหลายๆจังหวัดรวมอยู่ที่เดียวกันเลยแหละครับ
มีสินค้าจากที่ไหนมาบ้างคะ
สิงห์บุรีค่ะ
ค่ะ มีจากสิงห์บุรีแล้วก็แม่กลอง
สิงห์บุรีแม่กลอง บ้านแพ้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีจากมาจากแม่แม่ฮ่องสอนค่ะ
แม่ฮ่องสอนเลยเหรอคะ ของตลอดทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ มีของทุกวันค่ะ
ที่นี่ก็เปิดกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากทำครัว ช่วงเย็นๆเขาก็จะมีถนนคนเดินที่ขายเฉพาะอาหารสำเร็จรูปให้ได้แวะซื้อก่อนกลับบ้านด้วยนะครับ
นี่เลยค่ะ ร้านนี้ก็มีคนแนะนำมานะคะ ยอใหญ่จิ้มแซ่บ คือแต่ละอย่างของเขาใหญ่ในที่นี้คือไก่ยอใหญ่ แต่ที่สำคัญคือต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้
ใครจะยำเราก็ยำให้ค่ะ
อืม โอ้ย่างแล้วยำก็น่าจะอร่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งท่อนใหญ่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เผ็ดแซ่บซีดกันแล้ว มาดูเมนู healthy กันสักหน่อย ร้านนี้กินแล้วอิ่มด้วย สวยด้วยนะจ๊ะ
น้ำถั่วปั่นเพื่อสุขภาพ มีถั่วอะไรบ้างคะ
มีถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงถั่วขาวถั่วเหลืองครับ
ถั่วแดง เวลาปั่นทีนึงคือใส่ทุกอย่างเลย หรือว่าเราเลือกได้
ใช่ครับผม แล้วแต่ลูกค้าเขาชอบอะครับผมถ้าเลือกถ้าจะเลือกก็เลือกได้
อืม หอมมากเลย หนูว่าอิ่มอะค่ะ อันเนี้ย กินแล้วแบบอิ่มเลย
คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับว่าจะกินถั่วชนิดไหนบ้าง แก้วหนึ่งก็ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ส่วนร้านสุดท้ายเรียกได้ว่าต้องเข้าคิวรอ ไม่รู้ว่ารอกิน หรือว่ามารอดูแม่ค้าคนสวยกันแน่นะครับ
ตำนานบ้าบิ่น น้องว่าที่มันแซ่บเนี่ยคือแม่ค้าแน่เลย เฮ้ยแม่ค้าแซ่บจริงค่ะ เป็นแม่ค้าต้องแต่งหน้าเต็ม
อัดแน่นค่ะ
ทำไมเขาถึงบอกว่ามันเป็นบ้าบิ่นในตำนาน คือทุกคนต้องพูดถึง
ก็คือ ทำคือทำมานานแล้วหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นสูตรของคุณยายด้วย
อันนี้เป็นบ้าบิ่นเผือก
แป้งดำค่ะเป็นแป้งดำกับแป้งขาวจะมีอยู่สองสีนะคะ
อ๋อมีแป้งดำ เฮ้ย ของเขาเป็นกรอบข้างนอกแล้วข้างในเขานุ่มๆ กล่องละสามสิบบาทนี่กี่ชิ้นนะคะ
สิบชิ้นค่ะ
ใครอยากจะกินบ้าบินสูตรโบราณก็แวะกันมาได้นะครับ หรือใครอยากจะจีบแม่ค้าคนสวย ชีก็ยังโสดอยู่นะจ๊ะ นี่ ใครอยู่ย่านวัชรพลหรือใกล้เคียงลองแวะกันไปได้นะครับ ของดีของอร่อยรอคุณผู้ชมอยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะครับ
นี่
เลิศมาก
ไม่ต้องบอกเลยว่าตลาดถนอมมิตรนี่ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชาววัชรพลมาเนิ่นนานๆแล้วนะคะมันมีทั้งผักมีของกินมีอะไรมันมันง่ายหมด
อืม อืม คุ้นเคย คนคุ้นเคยต้องคนแถวนั้น
อืม
จริงๆพี่เขาไม่ได้จำเป็นต้องแต่งชุดก็ได้
ใช่
เพราะว่าขนมบ้าบิ่นของพี่เขาอร่อยมากอร่อยถึงขนาดต้องต่อคิวกันเลยนะ
อร่อย ใช่คือต้องไปบ่ายสองอะค่ะเขาเริ่มบ่ายสองก็ไปบ่ายสองเพราะหลังจากนั้นคือแป๊บเดียวคิวมันแบบ
โอ้ คุณพระ นั่นไง
คนเขาแถวยาว
เลย
อ๋อที่ว่าขอบัตรคิวคือ
เลยไม่เห็นเหรอ
คือต้องเขา
ดังนี้
อ๋อ
ขายดีมากแล้วเขาทำอร่อยมากต้องไปกินค่ะหนูชอบมากอันเนี้ย
อืม อืม
นี่แหละค่ะเสน่ห์ของตลาดสดท่านผู้ชมค่ะ
หมดเวลาไหม
หมดค่ะ
หมดก็ได้ค่ะ
จะไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกับตลาดสดพระรามสี่ได้ในวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีค่
วันเสาร์
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้